สวัสดีค่ะสาวหนองบัวแดงพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ แต่วิวตรงนี้สวยก็เลย ลงมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะ เป็นบ้านหมู่บ้านตาม ไหล่เขานะคะ สวยมากเลยค่ะ อืมอยากให้มาเห็นกับตาจังเลยนะคะ คนที่ยังไม่มาเที่ยวที่นี่นะคะ เชิญมาสัมผัสได้นะคะ อากาศเย็นค่ะ แต่วันนี้อืมนี่ค่ะ เรียงรายไปด้วยรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทเยอะมากค่ะ มาที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่นอนนะคะ รีสอร์ทเยอะมาก นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นไร่ สตรอเบอรี่นะคะ เพิ่งจะปลูก เยอะเลยค่ะ ถ้ามันออกลูกก็แดงสวยมากเลยเนี่ย นี่ค่ะกำลังปลูก ตรงนี้เป็น ทางหน้าวัดนะคะ ใกล้จะถึงวัดละ อีกแป๊บหนึ่งก็ถึงวัดแล้วนะคะ <laughs> ดูลายโอ่งสวยดี โอเคค่ะ เราไปวัดต่อนะคะ อ่า จอดรถแล้วนะคะ ตอนนี้จะ อ่า ขึ้นไป กราบนมัสการนะคะ กราบนมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนะคะ รถยังมาไม่ขาดเลยนะคะ ฝนก็เริ่มเหมือนจะตก กลัวจะถ่ายไม่ทันนะคะ กลัวฝนตก มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะ ร้านอาหาร ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร แล้วก็ร้านลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ งวดที่แล้วคนหนองบัวแดงคนบ้านเดียวกันกับหนองบัวแดง นะคะถูกสี่สิบแปดล้าน <laughs> เป็นหนุ่มโสดนะคะ <laughs> โอ้โหสวยมากเลย อืม นี่ค่ะดูตามๆกันนะคะ สวยมาก ฝนเริ่มจะตกแล้วเนี่ย ทำไงดีเนี่ย จะทันไหมเนี่ย
เข้าสักการะ ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น เพื่อป้องกันตัวท่านเอง ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด
เขตส่งห้ามเข้าอืม
สั้นเหนือเข่าเข้าสักการะ
อืม
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ขอความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ลงทะเบียนเข้าชม โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนผู้ที่เข้าชมสถานที่ กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
สาธุขอโมทนานายเจริญ
โอ้ยเขาจะใส่ไปแล้ว
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค
เราไม่ได้เข้าเลยถ่ายแต่ด้านนอกไม่ได้เข้าเลย
ควรวัดอุณหภูมิทุกครั้ง หากพบว่า
ที่ดีก็
มีอุณหภูมิตั้งแต่
เจ็ดร้อย
ฮะ
หรือเกินสี่สิบ
บาทร้อยบาททาง
สิบ เดินรอไปเลยเดี๋ยวบริเวณด้านนอก
พระรักษาคุณพระคุ้มครอง
จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ
ฮะ
จึงอนุญาตให้เข้าชม
เดี๋ยว
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้
เอ้าแถวแถวนี้มันก็ต้องมีซื้อมั่งแหละผืนละสิบบาทเอง
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง ณ จุดบริการที่จัดไว้
ฮะ
ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
นี่ไงนี่ไงแถวเนี้ยเขาเปิดเขาขายเต็มเลยสิบบาทเอง
สองเมตร ในการเดินเข้าไปสักการะ การเข้าสักการะ ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น เพื่อป้องกันตัวท่านเอง ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้นเหนือเข่าเข้าสักการะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ขอความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ลงทะเบียน
โอ้ยแม่ลุงกับแม่เขียดดูอยู่หรือเปล่า ยายมัจฉาดูอยู่หรือเปล่าสวยมาก เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอ่ะ ตอนนี้เหมือนอยู่บนสวรรค์เลย
ต้องรู้จักวัดกลางบางปะกง ก่อนที่เจ้าวาดพระอาจารย์นก จัดดนตรีเนี่ย ดาราช่องเจ็ด ตลกนี่เยอะ ใช่ใช่ จะยิ่งใหญ่มากเลยวัดกลางฟ้า รวมตลกทั่วฟ้าเมืองไทย เพราะว่าตลกที่เป็นลูกศิษย์เจ้าวาด ศรีธงชัย แต่ก็ ผมจำชื่อ มา ชูศรี
สนุกดี
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์โจ๊ก ตังแดง
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง
นะครับ
ณ
ใครอยู่บาง
จุดบริการที่จัด
เขาไม่รู้จักวัดกลางบาง
ไว้ ควรเว้นระยะ ห่าง ในการเดินเข้าสัก
ก็จะมีงาน
การเข้าสักการะ
งานต่าง
ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น
ลงทะเบียน ผู้ที่เข้าชมสถานที่
เพื่อป้องกันตัวท่านเอง
กรณีไม่มี
ควรแต่งกายสุภาพ
สวมหน้ากากผ้า
สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิดไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
หรือหน้ากาก เพื่อ
หัวเข่า
ป้องกันการแพร่ของเชื้อโรค
เข้าสักการะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง หากพบว่ามีอุณหภูมิตั้งแต่สามสิบเอ็ดจุดห้า
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
องศาเซลเซียสขึ้นไป
ขอความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ขอให้ท่านพักอยู่บริเวณด้านนอกก่อน
ลงทะเบียนเข้าชม
จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ
โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
จึงอนุญาตให้เข้าชม เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้
หรือลงทะเบียน ผู้ที่เข้าชมสถานที่
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง
กรณีไม่มี โชว์ สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยระดับ
ณจุดบริการที่จัดไว้ ควรเว้นระยะห่างระหว่างคน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
ในการเดินเข้าไปสักการะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
การเข้าสักการะ
หากพบว่า
ควรนั่งไหว้
ไม่กราบ
ไม่กราบพื้น
ห้าองศาเซลเซียสขึ้นไป
เพื่อป้องกันตัวท่านเอง
ขอให้ท่านพักอยู่บริเวณด้านนอกก่อน
ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด
จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
จึงอนุญาตให้เข้าชม
หัวเข่าเข้าสักการะ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อย
ไม่เอาไว้
วัด
ครั้ง
นี่
พระธาตุผาซ่อนแก้ว
ณจุดบริการที่จัดไว้
ขอความร่วมมือจาก
ไม่ก็เอาไว้นี่
ควรเว้นระยะห่างระหว่าง
พุทธศาสนิกชนทุกท่าน
เอาแขนแขน
บุคคล
ลงทะเบียนเข้าชม
สองเมตร ในการเดินเข้าไปสักการะ
โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
การเข้าสักการะ
หรือลงทะเบียน
ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น
ผู้ที่เข้าชมสถานที่ กรณีไม่มี
เพื่อป้องกันตัวท่านเอง
สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย
ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด ไม่อนุญาตให้ผู้ที่
เพื่อป้องกันการแพร่ของเชื้อโรค
เข้าสักการะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
ต้องถอดรองเท้าวัดอุณหภูมิด้วยนะคะ
หากพบว่ามีอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบเอ็ดจุดห้าองศาเซลเซียสขึ้นไปขอให้ท่านพักอยู่บริเวณด้านนอกก่อน
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วขอความร่วมมือจากพุทธศาสนิกช
จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ
ลงทะเบียนเข้าชม
จึงอนุญาตให้เข้าชม
โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้
หรือลงทะเบียน ผู้ที่เข้าชมสถานที่
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง
กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน
ณ จุดบริการที่จัดไว้
สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลหนึ่งถึงสองเมตร
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค
ในการเดินเข้าไปสักการะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
การเข้าสักการะ
หากพบว่ามีอุณหภูมิตั้งแต่
นั่งไหว้ไม่กราบบนพื้นเพื่อป้องกันตัวท่านเอง
สามสิบเจ็ดจุดห้าองศาเซลเซียสขึ้นไป ขอให้ท่านพักอยู่บริเวณด้านนอกก่อน
ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด
จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
จึงอนุญาตให้เข้าชม
หัวเข่าเข้าสักการะ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง ณ จุดบริการที่จัดไว้
พระธาตุผาซ่อนแก้ว
ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลหนึ่งถึงสอง
ความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
เมตร ในการเดินเข้าไปสักการะ
ลงทะเบียนเข้าชม โดยใช้แอปพลิเคชัน
การเข้าสักการะ ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้นเพื่อป้องกันตัวท่านเอง
หรือลงทะเบียน ผู้ที่เข้าชมสถานที่ กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน
ควรแต่งกายสุภาพ
สวมหน้ากากผ้า
สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด
หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค
หัวเข่าเข้าสักการะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
เข้ามา
หากพบว่า มีอุณหภูมิตั้งแต่
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ขอความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนทุกท่านดังนี้
ด้านนอก
ลงทะเบียนเข้าชม โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
อนุญาตให้เข้าชมเพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่าน
หรือลงทะเบียน ผู้ที่เข้าชมสถานที่
ได้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง
กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ณจุดบริการที่จัดไว้ ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค
หนึ่งถึงสองเมตร ในการเดินเข้าไปสักการะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
การเข้าสักการะ
หากพบว่ามีอุณหภูมิตั้งแต่สามสิบเจ็ดจุดห้า
ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น
องศาเซลเซียสขึ้นไป
เพื่อป้องกันตัวท่านเอง
ขอให้ท่านพักอยู่บริเวณด้านนอกก่อน
ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด
จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
จึงอนุญาตให้เข้าชม
เข้าสัก
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
ณจุดบริการที่จัดไว้
ความร่วมมือ
ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสองเมตร
ลงทะเบียนเข้าชม
ในการเดินเข้าไปสักการะ
แอปพลิเคชันไทย
การเข้าสักการะ
หรือลงทะเบียน
ควรนั่งไหว้ไม่กราบลงพื้นเพื่อป้องกันตัวท่านเอง
กรณีไม่มี สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากาก
ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค
หัวเข่าเข้าสักการะ
วัดอุณหภูมิทุกครั้งหากพบว่ามีอุณหภูมิตั้งแต่
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ขอความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนทุกท่านดังนี้ ลงทะเบียนเข้าชม โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
อนุญาตให้เข้าชม เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้
หรือลงทะเบียน ผู้ที่เข้าชมสถานที่
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง
กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน
ณ จุดบริการที่จัดไว้
สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค
เมตร ในการเดินเข้าไปสัก
พ่อ ทางโน้นเถอะปะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
การะ การเข้าสักการะ
หากพบว่า
ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น
มีอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้าองศาเซลเซียสขึ้นไป
เพื่อป้องกันตัวท่านเอง
ขอให้ท่าน
ควรแต่งกาย
หรือ
พักอยู่
สุภาพ
จะไปทางนี้ก่อน
บริเวณด้านนอกก่อน
สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด
จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
จึงอนุญาตให้เข้าชมเพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้
ดูฝั่งทางนี้ก่อน
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง ณ จุดบริการที่จัดไว้
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ขอความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลหนึ่งถึงสองเมตร ในการเดินเข้าไปสักการะ
ลงทะเบียนเข้าชม โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
การเข้าสักการะ ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น
หรือลงทะเบียน ผู้ที่เข้าชมสถานที่
เพื่อป้องกันตัวท่านเอง
กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน
ควรแต่งกายสุภาพ
สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค
เข่าเข้าสักการะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง หากพบว่ามีอุณหภูมิตั้งแต่สามสิบเจ็ดจุดห้าองศาเซลเซียสขึ้นไป
ท้าวเวสสุวรรณเทวบุตรนะคะเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณเทวบุตร
ขอให้ท่านพักอยู่บริเวณด้านนอกก่อน จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ
เทพสุวรรณเทวบุตร
จึงอนุญาตให้เข้าชม เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง ณ จุดบริการที่จัดไว้
หน้ากากอนามัยตลอด
ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลหนึ่งถึงสอง
เพื่อป้องกันการ
เมตร
เชื้อโรค
ในการเดินเข้าไปสักการะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
การเข้าสักการะ
หากพบว่า
ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น เพื่อป้องกันตัวท่านเอง ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
อนุญาตให้เข้าชม
เข่าเข้าสักการะ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
ณจุดบริการที่จัดไว้
ขอความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
ลงทะเบียนเข้าชม
ในการเดินเข้าไป
โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
การเข้าสักการะ
หรือลงทะเบียนผู้ที่เข้าชมสถานที่
ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น
กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน
เพื่อป้องกันตัวท่านเอง
สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ควรแต่งกายสุภาพ ใส่เสื้อผ้ามิดชิด ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค
เข้าสักการะ
ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง หากพบว่ามีอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ขอให้ท่านพักอยู่บริเวณด้านนอกก่อน จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ จึงอนุญาตให้เข้าชม เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้
เจดีย์สวยมากนะคะ
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้
เจดีย์ทรงดอกบัว
ณ จุดบริการที่จัดไว้
จีบดอกบัว
ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร ในการเดินเข้าไปสักการะ การเข้าสักการะ ควรนั่งไหว้ไม่กราบบนพื้น เพื่อป้องกันตัวท่านเอง ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้น เข่าเข้าสักการะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ขอความร่วมมือ ลงทะเบียนเข้าชม หรือลงทะเบียน
นี่คือดินแดนสวรรค์นะคะ เหมือนขึ้นสวรรค์เลย สบายใจ โล่งไปหมดเลย โล่งใจมาก
นี่นะครับ ได้ร่วมบุญบริจาคทำบุญด้วยกัน มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาร่วมบุญบริจาคทำบุญด้วยกัน ตารางวาละหนึ่งบาทนะเราจะทำบุญเท่าไหร่แล้วแต่เรา เราเห็นวัดสวยงามมีนักบุญมามากมาย เกิดศรัทธา จะทำบุญ สร้างวัดนี่แหละมาทางด้านโลกของคนที่นอก สาธุขอโมทนานสธัญญะ ธัญญะ นะ ธัญญะพิพัฒน์อย่างนี้นะนสธัญญะพิพัฒน์เสือ สะเดาและครอบครัวทำบุญสร้างอุโบสถหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครองจากจังหวัด กรุงเทพนะครับเมืองหลวงเมืองไทย สาธุขอโมทนานส ขิงนะทองอิน ทำบุญที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครองอ้าวมีเก็บบูชาไว้นะ แต่ถ้าอีกสักฉบับนั้นจะเป็นพระอีกองค์เลยนะ รวมกันเลย สาธุสาธุ จากกทม จากกทมกรุงเทพนะครับ บูชาไว้ก่อน สาธุขอโมทนาคุณอมรคุณเพ็ญสิริโนทคำจันทร์ ซื้อที่ดินถวายวัด หนึ่งร้อยตารางวาเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครองเก็บไว้นะเก็บก่อนนะครับ เป็นหนังสือสำคัญว่าเราได้มาทำบุญสร้างวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ที่ดินทำเลทองยอดเขาค้อที่ดินมหัศจรรย์ จากสาธุขอโมทนา คิดคิดข้างหลัง ข้ามานั่งเขียนด้วยกัน จะทำ สามร้อยบาทโอสถจะแจกพระ ได้ที่วัวหน้าเนี่ยวัวไม่ได้สามร้อย แล้วตกลงกันเองนะว่าใครจะเอาทะเลาะกันไม่ได้นะต้องเอาคืนโอสถ มาจากจังหวัดไหนอ่ะ สุรินทร์
ก็จะขึ้นบันไดไปเรื่อยๆนะคะ
ถ้าพี่น้องกันได้เดี๋ยวท่านเสียโกศลให้
ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆตามองค์
ได้ ขอโมทนา
นะคะ องค์เจดีย์นะคะ
เด็กหญิงกัญญาวีเพชรยอดพร้อมด้วยครอบครัวทำบุญสร้างอุโบสถหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ สาธุคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครอง
อืมคุณไม่ดูลูกเลย ไปนู่นไปนู่นไปแล้วไปที่ยายอะ
ร้อยตาราง
นะ
สาธุขอโมทนานอสอ
สวยงามไปหมดนะ
กนกอ่อน
ไม่รู้จะดูตรงไหนนะคะ
ขอโมทนานอสอกนกอ่อนทรงสารพร้อมด้วยครอบครัวทำบุญที่ดินถวายวัด
เยอะแยะไปหมดเลยตารานตาไปหมดเลยนะคะ
หนึ่งร้อยตารางวาเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทสาธุคุณพระรักษา
อืม ใครมีเวลาว่างก็อย่าลืมนะคะ มานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่วัดนะคะ
ขอโมทนาคุณเป็นสิริสมศรี
สวยจริงๆค่ะ ทำประณีตมากเลยนะคะ สำหรับการ
ที่
ติดนะคะ
ตารางวาหนึ่งร้อย
ตามฝาผนังนะคะ ติด แบบเอ่อ เขาเรียกอะไรคะ เป็นแผ่นเล็กๆค่ะ เขาจะมาติดทำเป็นเนี่ยค่ะ ทำเป็น รูปแต่ละอันละอันนะคะ เหมือนแผ่น กระเบื้องเล็กๆจับมาติดมาต่อกันนะคะ แล้วก็จับกลุ่มสีแล้วนะคะ เรียบเรียงสีให้มันเข้ากันนะคะแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม อันนี้เป็นเจดีย์กลีบดอกบัวนะคะ อื้อหือ ยิ่งใหญ่จริงๆมีบุญนะคะที่ได้มาเห็น ยิ่งใหญ่จริงๆคนที่สร้างจึงจะได้บุญเยอะนะคะ คนที่สร้างมีบุญนะคะ ถ้าไม่มีบุญสร้างวัดไม่ได้ขนาดนี้หรอก อานิสงส์แรงกล้า รอบบริเวณวัดนะคะ ก็จะเป็นภูเขา นะคะ มีภูเขา มีรีสอร์ทนะคะ มีบ้านช่องกำลังสร้าง โอ้สวยงามจริงๆค่ะ อากาศอย่าบอกใครเชียวค่ะ ดีที่สุดเลย โอ้ย มีบุญวาสนานะคะเนี่ยถึงได้มาเห็น